สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ญาณทัศนะ เราก็ได้นำสรรพสิ่งทั้งหลาย มาเรียนเสนอท่าน แต่สิ่งที่เรานำมาเรียนเสนอนั้นยังไงยังไงมันก็วนเวียนอยู่กับเรื่องของคำว่า พรหมลิขิตกับกฎแห่งกรรม ตอนนี้พรหมลิขิตกับกฎแห่งกรรมในภาคที่ผู้ชมสนใจมากที่สุดก็คือว่า เราจะทำตัวอย่างไร จึงจะเป็นที่โปรดปรานของ มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ พระนามว่าพระพรหม คือใครๆก็อยากจะให้พระพรหมเนี่ยเมตตา แล้วก็ ดูแลปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ปลอดภัยอันนี้เราก็จะมาคุยกับอาจารย์หมอปุณณวัฒน์ ในหัวข้อเรื่องคำว่าการที่คนเราจะผิดพลาด จากการที่ พระพรหมจะ ขาดเมตตาต่อเราหรือผิดพลาดจากพรหมลิขิตนั้นมันมีเหตุผลอะไรผมขอสวัสดีอาจารย์หมอปุณณวัฒน์นะครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ธวัฒน์
ครับอาจารย์หมอเชื่อไหมครับว่าแม้กระทั่งคนไข้ของอาจารย์หมอเนี่ยนะฮะ
ครับ
เวลาเจ็บป่วยไข้ๆขึ้นมาหนักๆเข้าเนี่ย ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าทุกคนก็ต้องพยายาม กล่าววิงวอนอ้อนวอน
ครับ
ถึงสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และโดยเฉพาะองค์เทพที่ คนป่วยหรือญาติคนป่วยเนี่ย จะต้องรำลึกถึงมากที่สุดเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเป็นเทพที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
ครับ
และเทพพระองค์นั้นก็หนีไม่พ้น หมายถึงองค์พระพรหม
ครับ
วันนี้เราจะคุยกันด้วยเรื่องว่าเหตุอะไรที่ทำให้เรา ผิดพลาดหรือพลั้งพลาดจนกระทั่งไม่สามารถจะอยู่ในพระเนตรพระกันก็คือการดูแลของพระพรหมได้ครับ
ครับ
เรื่องนี้เราคุยกันว่าเราจะพูดเรื่องตัณหากับ อัตตานะครับ
อ๋อครับ
ครับอาจารย์หมอคิดยังไงครับ
ในฐานะที่ผมอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ก็ได้เห็นพอดีอาจารย์ธวัฒน์พูดถึงเรื่องของผู้ป่วย
ครับ
นะครับ ก็เห็นผู้ป่วยอยู่หลากหลายแล้วครับตั้งแต่เบาไปหาหนัก
ครับ ครับ
จนกระทั่งหนักสุด
ครับสุด
นะครับ นะครับตั้งแต่เบาก็ทั้งคนไข้ทั้งญาติก็ต้องไปหาสิ่งที่เป็นที่พึ่ง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับที่พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกรณีของที่ว่า นอกจากทางนอกหรือว่าทางที่มารักษาพยาบาลอยู่โดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
จนกระทั่งถึงกรณีที่หนักนะครับ
ครับ
ผู้ป่วยนอนอยู่แล้วในโรงพยาบาลนะครับคราวนี้เป็นหน้าที่ของญาติแล้ว
ก็ต้องอ้อนวอนวิงวอนกัน
ครับ
ทุกวิธี
ครับผู้ป่วยก็สวดมนต์หรือนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บนเตียงนะครับ
ครับ รู้จักองค์ไหนรู้จักที่ไหน
ครับ
ครับ
ญาติส่วนญาติก็ไปแล้วลงไปแล้วนะครับศาลพระภูมิศาลท้าวมหาพรหมศาลพรหมนะครับนะที่แถวโรงพยาบาลที่ข้างๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
จนกระทั่งหนักที่สุด เข้าทั้งคู่ก็คงภาวนาอยู่ที่เตียงนั่นแหละครับเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วนะครับ
อืม ครับ
ในกรณีอย่างนี้เนี่ยเราเจออยู่ประจำนะครับ
ครับ
แต่ว่าถามว่าในทางทัศนะของทางการแพทย์
ครับ
คืออย่างน้อยในความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่องนี้นี่ไม่ผิดหรอก
ครับ
นะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยเป็นการได้กำลังใจ
ครับ
นะครับการสวดมนต์หรือการนึกถึงสิ่งต่างๆนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนึกถึงสิ่งที่เราเคารพบูชานับถือเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคนไข้เนี่ยอาการโดยทั่วไปเนี่ย จะดีขึ้นในแง่กรณีของที่ว่าเช่นปวดก็คลายลง
ครับ
นะครับการสวดมนต์หรือว่าการนึกถึงสิ่งต่างๆอย่างแน่วแน่เนี่ยเป็นสมาธิอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในกรณีอย่างนี้เนี่ย เราก็ ในทางการแพทย์เนี่ยโดยเฉพาะของผมเนี่ย
ครับ
รับได้นะครับ
ครับ
รับได้แล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ก็ทำได้นะครับแล้วก็เพราะช่วยคนไข้เขาจริงๆนะครับคืออย่างน้อยก็กำลังใจ
ครับ เป็นกำลังใจ
ครับกำลังใจในส่วนของเราเราก็ทำตามหน้าที่ของเราไป
ครับ
นะครับครับ
แต่นี้ตัวกำลังใจตัวนี้นะครับถ้าหากว่ามีสิ่งยึดเหนี่ยว
ครับ
จิตใจจริงๆเนี่ย มันเป็นอำนาจของการรวมตัว
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะว่าความศรัทธาความเชื่อเนี่ยก็จะนำไปสู่สมาธิ ที่คนเรามีจิตศรัทธา ก็จะต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยว
ครับ
แล้วก็หนีไม่พ้นหรอกครับยังไงยังไงก็ต้อง บนบานศาลกล่าวถึงมหาเทพทั้งหลาย
ครับ
มหาเทพองค์สำคัญที่สุดก็คือมหาพรหม
ครับ
แล้วเราก็ยังจะบอกว่ามหาพรหมก็ยังต้องแบ่งเป็น พรหมรังสี
ครับ
พรหมณี
ครับ
พรหมรังสีก็หมายถึง เทพที่เรารู้จักกันดีนะครับ
ครับ
สี่หน้าแปดกรอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าพรหมณีเนี่ยส่วนมากคนก็ยังงงๆซึ่งในที่นี้เราจะหมายถึงพระแม่กวนอิม
ครับ
หรือพระแม่อุมาเทวี
ครับ
พระแม่เจ้าผู้เป็นฝ่ายสตรีเนี่ย
ครับ
นะครับสรุปแล้วก็คือพระพรหมก็มีสองฝ่ายก็คือฝ่ายชายกับฝ่ายหญิง
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่คนเหล่านี้ไม่ค่อยเข้าใจอย่างหนึ่งทั้งที่พอเจ็บป่วยไข้ขึ้นมาตั้งแต่ ป่วยไข้เล็กน้อยไปจนถึงขั้นสุดท้าย ICU หรือโคม่าแล้วเนี่ย
ครับ
ญาติบางคนก็ยังหวังนะครับจุดธูปจุดเทียนอ้อนวอน
ครับ
หรือผมจะยกตัวอย่างแม้กระทั่งใกล้จะ สิ้นชีวิตอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ญาติของผู้ป่วยเนี่ย เมื่อรู้ว่าผู้ป่วยในไปไม่รอดแน่แล้วเนี่ยถึงขนาดอ้อนวอนว่าขอให้พระพรหม หรือเทพพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะ มานำดวงวิญญาณของผู้ที่ใกล้จะสิ้นลมเนี่ย ให้ไปสู่สุคติด้วย
คือนำทางนะครับสุดท้ายก็ยังเอา
นำทาง ก็ยังเอาถูกไหมครับตอนนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของการที่คนเราไม่เข้าใจว่าตัวเองจะได้รับความคุ้มครองดูแลอยู่ในอาณาจักร
นะครับ ครับ
หรืออยู่ในอาณาบริเวณความคุ้มครองของพระพรหมเนี่ยซึ่งเราเรียกว่าพรหมลิขิต
ครับ
พรหมก็คือพระพรหมนะฮะ
ครับ
ลิขิตก็คือขีด เขียนอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ทำอย่างไรจึงจะไม่หลุดจากพรหมลิขิต
ครับ
ตอนนี้เราก็เลยตั้งกระทู้ขึ้นมาเป็นกระทู้ธรรม
ครับ
ผสมกับกระทู้เทพ
ครับ
นะครับโดยชื่อเต็มๆของเราก็คือว่า ตัณหาบุก
ครับ
แล้วก็อัตตาบิด
ครับ
จะทำให้ผิดพลาดจากพรหมลิขิต อาจารย์หมอคิดว่าจะพอสรุปความ ขยายความก่อน แล้วเราค่อยมาสรุปความในตอนต่อๆไปได้ยังไงครับ เริ่มจากตัณหาเลยนะครับ
คือ เราต้องรู้คำว่าตัณหาก่อน
ครับ
นะครับ ตัณหาจริงๆแล้วก็คือแปลง่ายๆคือความทะยานอยาก
ทยาน
ครับความทะยานอยาก
ต้อง หยิบตัวทยานไว้ก่อนนะฮะ
ครับความทะยานอยาก
มันไม่ใช่อยากธรรมดานะครับ
ใช่ครับ
มัน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็คือมันเป็นสิ่งที่ทุกผู้ทุกนามเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะ
ครับ
เพียงแต่จะยอมรับกันหรือเปล่านะครับ
ครับ
เช่นอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้อะไรต่างๆนะครับหรือว่าอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
พอดีว่ามนุษย์ทุกคนนะอาจารย์ธวัฒน์
ครับ
เราเนี่ยเกิดมาจากร้อยพ่อพันแม่
ครับ
นะครับเกิดมาในสภาวะแวดล้อมต่างๆกันนะครับบ้านก็ต่างกันนะครับแล้วก็ครอบครัวก็ต่างกันนะครับ
ครับ
การอบรมบ่มนิสัยการศึกษาก็ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมเองก็คิดว่ามันมีส่วนเกี่ยวพันกับ ตัณหาของคนเราทั้งนั้นแหละนะครับ
ครับ
เช่นว่าคนรวยไฮโซตัณหาก็อยากได้เฟอร์รารี่
โอ้
นะครับ
เฟอร์รารี่นี่ชื่อยี่ห้อรถนะครับ
กับรถยนต์ครับรถยนต์เฟอร์รารี่นะครับคันละ30
ครับ
ล้านหรืออะไรต่างๆนะครับ
ราคาแพงมาก ครับ
แล้วก็ลงมาตามลำดับคนที่อยู่ในสลัมก็ขอ จักรยานสักคันก็โอเคแล้วนะครับคันละ
<laughs> ครับ
ไม่กี่ร้อยนะครับ
ครับ
ตัณหาก็แตกต่างกันได้มากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อชีวิตคนเราเนี่ยเกิดมาจากสิ่งต่างๆร้อยพ่อพันแม่เนี่ยนะครับตัณหาก็เลยมีหลายระดับแปลเปลี่ยนไปตาม เหตุและปัจจัยของแต่ละบุคคล
ครับ
นะครับ คราวนี้ว่าเนื่องจากว่าพอ ต่อเนื่องจากข้อแรกเนี่ยนะครับ
ครับ
การที่ตัณหาเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงไปได้ถึงขนาดนี้นะครับมีหลายระดับชั้นมีหลายแบบหลายรูปแบบนะครับ อัตตาหรือตัวตนของคน แน่นอนแหละครับอาจารย์ธวัช
อัตตาคือความต้องการ
ครับ
ขอตัณหาคือความต้องการ
ครับ
ในระดับทะยานอยาก
ครับ
ทะยานไปข้างหน้า
ครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนของอัตตาก็คือ
อัตตาคือเห็นแก่ตัว
ตัวตน ครับตัวตน
เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตน
ใช่ครับอย่างเช่นว่าที่ท่านพระพุทธทาสนะครับท่านพุทธทาสท่านก็บอกว่าตัวกูของกูนะครับ
ครับ ครับ
บางคนบอกว่าเป็นมากมากกว่านั้นอีกตัวมึงก็ของกูนะครับโอ้หนักมากเลย
<laughs> ตอนนี้คิดหนักเลยนะครับ
ครับคิดหนักเลย
เพราะว่านอกจากอัตตาคือเอาตัวเองเป็นของตัวเองแล้ว
เป็นหลัก ครับ
ก็ยังต้องการเอาของคนอื่นเอาตัวคนอื่นมาเป็นของเราด้วย
ใช่ครับก็คือว่า
อันนี้คงต้องหมายถึงคนรักแน่นอน
ใช่ครับก็คืออัตตาหนักมากนะครับ
ครับ ครับ
นอกจากตัวกูของกูแล้วตัวมึงยังของกูอีก
นี่แหละครับครับ
นะครับหนักมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของกรณีอย่างนี้แล้วเนี่ยในเมื่อทั้งตัณหาและอัตตาเนี่ยมันเกิดมาจาก สิ่งแต่ละบุคคลเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมว่าเองคิดว่าไม่มีใครเหมือนกันสักคนเดียวแล้วนะครับมันมีมากมีน้อยมีหลายชนิดหลายแบบนะครับ
ครับ
เมื่อมันมาประดังกันนะครับอย่างที่อาจารย์ธวัชใช้คำว่าตัณหาบุก อัตตาบิดนะครับ
ครับ ครับ
มันเลยทำให้สิ่งต่างๆที่ประสบการณ์สิ่งต่างๆที่ควรจะเป็นไปตามที่มันอย่างเส้นตรงเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะเป็นเส้นตรงได้นะครับมันก็อาจจะเป็นบิดตรงนู้นเบี้ยวตรงนี้
คือเรากำลังจะหมายถึงอัตตาคือตัวตนตัวของเองความต้องการในตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
มันแทนที่จะต้องการเพียงแค่ตรงๆมันก็กลับไปบิดไอ้ความต้องการในตัณหา
ครับ ครับ
ครับเราจะเปรียบว่าตัณหาเนี่ย
และแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วย ครับ
มันถ้าแปลภาษาพระก็คือทะยาน
ครับ
อยากคืออยากขึ้นไปข้างหน้าอย่างไม่มี
ครับ
ไม่ไปช้าๆครับแบบพุ่งขึ้นไปแบบ จรวดหรือพลุขึ้นฟ้าเลยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ถ้ามันทะยานอยากอย่างนั้นมันบุกไป
ครับ
มันจะไม่ยอมยับยั้ง
ครับ
มีลักษณะเปรียบเทียบอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าอัตตาคือตัวตนเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าไม่คิดแต่ตัวตนคืออย่างที่ท่านพุทธทาสท่านบอกตัวกูของกู
ครับ
และอาจารย์หมอยังเพิ่มไปว่าตัวมึงก็ของกูด้วย <laughs> อะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นตัวปรับได้คล้ายๆกับว่าตัณหาเนี่ย ถ้าเราจะพูดกันอย่างถึงรากถึงโคนกันจริงๆนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่สิ่งที่ เป็นปกติธรรมดา
ครับ
มันเหนือธรรมดา
ครับ
เพราะว่าตัวตัณหาจริงๆเนี่ยถ้าเราจะวิเคราะห์เจาะลึกตีแผ่กว้างกันจริงๆเนี่ยนะฮะ ตัวตัณหาเนี่ยมันก็น่าจะมาจากคำว่า กามตัณหา
ครับ
นะครับผมจะพูดอยู่เสมอว่ากามตัณหาเนี่ยคือเกิดขึ้นในตัวเราเนี่ยคือขันธ์ห้าในตัวเราเนี่ยนะครับ แต่ว่าถามว่าที่มาเป็นกามตัณหาเนี่ย เพราะอะไร เพราะมันเป็นตัวกามที่มาจากกามมาภพ ถูกไหมครับ
ลึกลับซับซ้อน
ลึกลับนะครับกามะแล้วก็บวก
ครับ ครับ
พอพานพอสำเภาพอพาน
พอสำเภาพอผ่านครับ
กามภพภพก็คือชาติที่แล้ว
ครับ
เช่นคนคนหนึ่งมีกามภพมาแรงมาก นะครับ ก็ไอตัวตัณหามันก็บุกมาเป็น กามตัณหาในชาติเนี่ย ต้องแรงกว่าคนอื่นๆ
หนักหน่วง ครับ
หนักกว่าคนอื่นๆ
ครับ
เพราะว่าตัวตัณหาที่มาจากกามภพเนี่ยมันมาเป็นกามตัณหาเนี่ย
คือสรุปว่าที่มาแรง
ที่มาแรง
ครับ
เมื่อมันที่มาแรงอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจกัน
ครับ
เราจะไป ปฏิเสธหรือหลอกตัวเองหรือว่าหลอกความจริงในสัจธรรมตัวนี้ไม่ได้
ครับ
ว่าโอ้ ในกอไม่มีตัณหา นะแต่ความจริงในกอเนี่ยตัณหาถ้าจะ ปะทุออกมาเป็นภูเขาไฟระเบิดที่เขาระเบิดกันเมื่อหลายๆเดือนที่แล้วมาเนี่ย
ครับ อ๋อครับ
ที่ไอซ์แลนด์อะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ในขอนี่สิตัณหาจัด ตัณหาแรงแต่ความจริงแล้วไม่มีใครรู้ข้อเท็จจริง
ครับ
อย่างแท้จริงถ้าคนคนนั้นไม่รู้จักคำว่าภพก่อนๆก็คือที่ผ่านมาจากพรหมลิขิต นะครับเช่นว่าพรหมลิขิตของนายก ลิขิตให้นายกมาเกิดด้วยกามมาภพ
ครับ
กสระอามอพอสำเภาพอผ่าน แรงสุดๆนะครับ แน่นอนที่สุดในกอเกิดมาในกอต้องมีกามตัณหาคือความต้องการในกามตัวนั้น แรงกว่าในคนอื่น แต่เสร็จแล้วจะทำยังไง ปัญหาก็เกิดขึ้นว่า เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ด้วยการคิดถึงอัตตา
ครับ
นะครับเพราะว่าไอ้ตัวกามตัวนี้มันวิ่งมาอย่างจากภพเก่าเขาเรียกเราจะเรียกว่ากามมาภพ
ครับ
แล้วมาอยู่ในตัวในกอ
ครับ
ก็กลายเป็นว่ากามตัณหาในชาตินี้ของในกอ มาจากความแรงของกามภพ นะครับผมพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมที่
ครับ
ค่อนข้างจะ มีความ ต้องการสำรวม
ครับ
ในการปฏิบัติธรรม
ครับ
แล้วก็เข้าถึงธรรมะแบบ ปราดต้องการที่จะละลดปลดปลงจริงๆเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านผู้ชม ที่มีลักษณะอย่างนี้ดูไปเนี่ยต้องเกิดความอคติกับผม แต่ไม่ใช่อาจารย์หมอนะครับเพราะผมเป็นผู้นำเสนอ
ครับ อ๋อครับ <chuckles>
อคติกับผมแน่นอนคือไม่พอใจ ว่าเอาอีกแล้ว มาชูประเด็นเรื่องน่าเกลียด เพราะว่าผมสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมเคยถูกคุณยายเนี่ย ตบปากหลายที
ครับ
โดยตกใจว่าเอ๊ะคุณยายตบปากเราทำไม เพราะไปพูดคำว่า ตัณหา
อืม
ไปถามใครก็ไม่ทราบนะว่าเอ๊ะตัณหานี่เขาแปลว่าอะไร
ครับ
ทำไมเขาถึงด่าว่าตัณหาจัด นะฮะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็เป็นวัยเด็กๆนะครับก็ถูกคุณยาย ที่แกถือว่าไอ้คำนี้เป็นคำหยาบเนี่ยตบปากเอา แล้วเราเป็นเด็กเราถูกตบปากเราก็งง
อืม
แต่ผลการงงแล้วถูกตบคุณยายตบปากเอานั่นนะคุ้มครับ
อ๋อครับ
คุ้มเพราะอะไรครับเกิดความทรงจำแบบ ฝังใจมาเลยว่า เอ๊ะสงสัยไอ้คำว่าตัณหาคำนี้ มันเป็นคำที่อัปมงคลหรือเป็นคำที่ไม่ควรพูด ไม่ควรนำมากล่าวถึงจริงหรือ แล้วถ้าพูดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ไม่เป็นมงคลยังไง
ครับ
นี่แหละครับคนโบราณรุ่นตีซะว่าประมาณ 50-60 ปีก่อนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะ ไม่อยากได้ยินคำว่ากามคำหนึ่งละ
อืม
แล้วก็จะเกลียดที่สุดก็คือคำว่าตัณหา
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงอยากจะเสนอให้ท่านผู้ชมในรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีท่านผู้อาวุโสอยู่ ชมอยู่ด้วยนะครับ ได้พิจารณาช่วยกันพิจารณาว่า ไอ้ตัวคำว่าตัณหาบุกเนี่ย
ครับ
มันมาอย่างไร มันมีที่มาอย่างไร เมื่อมันมีที่มาในลักษณะแบบบุกมาจากกามภพ นะครับ และมันมาเป็นกามตัณหาในชาติ เราจะต้องรู้จัก เนื้อแท้หรือธาตุแท้ของมันอย่างไร
ต้องเข้าใจและจัดการกับมันได้
ต้องเข้าใจ
ครับ
ไม่ใช่เราจะมัวแต่ปฏิเสธว่าโอ้คำนี้เป็นคำไม่เป็นมงคล นะครับ ยิ่งญาณทัศนะเสนอตอนเช้า6 โมงอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะตื่นขึ้นมาก็ได้ยินคำไม่เป็นมงคล แต่ความจริงไม่ใช่ครับ คำนี้เป็นคำที่เราต้องศึกษาอย่างยิ่ง นะครับ เพราะผมยืนยันอยู่เสมอว่าทุกคนที่เกิดมา ไม่มีใครมาโดยไม่มีคำว่ากามภพ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าคนไม่มีกาม ก็ไม่มีภพก็ไม่มีชาติ
ครับ ครับ
ท่านผู้นั้นคือ
พระอรหันต์
พระอรหันต์
ครับ
ครับผมแย่งพูดหมดเลยอาจารย์หมอ ช่วยนำเสนอบ้าง
ครับ คือเรื่องอันนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนโบราณเนี่ยผมเข้าใจนะครับ
ครับ
คือคนโบราณอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับต้องขออภัยนะที่ว่าคุณยายของท่านอาจารย์ธวัฒน์กับอาจารย์ธวัฒน์เนี่ย คือท่านอยากจะอธิบายแต่อธิบายไม่ทัน
ครับ
นะครับก็ต้องให้หยุดก่อน <laughs> นะครับให้หยุดก่อนนะครับ
ครับ
คือสมัยโบราณเนี่ยนะครับเราคือเรามีความคิดกันนะว่าเรื่องกามเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของเพศอย่างเดียว
สกปรก
ครับเป็นเรื่องของสิ่งสกปรกเป็นสิ่งที่น่าละอายไม่ควรจะพูดถึงไม่อะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
แต่ผมเองเข้าใจนะครับว่าคำว่ากามของอาจารย์ธวัฒน์เนี่ยกว้างกว่านั้น นะครับกามอันนี้คือสิ่งสวยงามสิ่งน่ารักน่าใคร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันถ้าเราจะพูดถึงเนื้อแท้แล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดอะไรนะครับไม่ใช่เรื่องของเพศอย่างเดียวไม่ใช่อะไรนะ
ปัญหาใหญ่นะครับอาจารย์หมอตรงเนี้ย
ครับ คราวนี้ว่าไอ้ความรู้สึกอันนี้เนี่ยมันก็ยังปลูกฝังกันอยู่ในคนไทยอะนะครับคนไทยเนี่ยจะฟังเรื่องนี้อยู่เยอะนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเราเปิดใจให้กว้างแล้วเนี่ย
ครับ
เรื่องนี้นี่มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำรับฟังว่ามันมีนะครับและต้องทำความเข้าใจมัน เพราะถ้าไม่สามารถจะยอมรับว่ามันมีและไม่สามารถจะเข้าใจมันได้เนี่ย เราจัดการมันไม่ถูก นะครับ
ครับ
เหมือนกับว่าบางคนอุดหูขโมยกระดิ่ง นะครับ <laughs> เวลาขโมยกระดิ่งเสียงดังกิ้งกังกิ้งกังน่ารำคาญเลยเอามืออุดหูซะมันเงียบดีครับ
ไม่ได้ยิน ครับ
แต่คนที่ได้ไม่ได้ยินคือตัวเอง นะครับชาวบ้านได้ยินกันหมดชาวบ้านเห็นกันหมดนะครับ
นั่นแหละครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนี้เนี่ยผมเองก็ คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่อาจารย์ธวัชได้มาพูดเปิดประเด็นกันตรงนี้นะครับในเรื่องของตัณหาบุกเนี่ยครับ
ผมเป็นห่วง นะครับเป็นห่วง ท่านผู้ชมเนี่ยที่ ยังไม่เข้าใจว่า คำว่ากามตัณหา
ครับ
หรือคำว่าตัณหาเนี่ย
ครับ
มันเป็นปัญหา ที่เราจะจัดการดำเนินการ อย่างไรสำหรับคนมีองค์
ครับ
นี่นะครับคนมีองค์มีเทพเนี่ยนะฮะ
ครับ
บางคนยังไม่เข้าใจ ไอ้เรื่องของธรรมชาติที่ข้ามภพมาตัวเนี้ย ก็คือตัวตัณหา
ครับ
ก็ความหมายก็คือกามตัณหาบุกมาเนี่ย พอ เข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับเทพว่าตัวกามตัณหากับเทพเนี่ย มีท่าทีต่อกันอย่างไร
ครับ
เราก็ต้องมาขยาย คำว่าธรรมะที่พูดถึงคำว่ากาม
ครับ
แล้วธรรมะ ที่พูดถึงคำว่าตัณหา
ครับ
ใช่ไหมครับรวมกันก็คือธรรมะที่ว่าด้วยเรื่องของกามตัณหา
ครับ
พุทธศาสนาเนื้อแท้จริงๆเนี่ยสอนไว้อย่างไร แล้วคนที่ไม่เข้าใจเรื่องกามตัณหาในหลักธรรมเนี่ยนะครับก็จะทำให้สับสนในหลักของเทพด้วย
อ๋อครับเกี่ยวโยงกันหมด
นะครับ เรื่อง เกี่ยวโยงกันหมด
ครับ
ผมพูดสั้นๆอย่างนี้ก่อนว่าคนมีองค์เนี่ย ยังมีอีกจำนวนมากเลยสงสัยว่า เรื่องของการที่ทำตนเองทำหน้าที่ตามธรรมชาติอันนี้ไม่ได้หมายถึงในข้อผิดศีลนะครับ
ครับ
ในข้อกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
ครับ
อันนี้ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ไอ้ข้อนั้นเขาหมายทางศีลข้อ3ของพระนั่นหมายความว่าไปผิดลูกผิดเมีย ไปทำในสิ่งที่เขาไม่ได้อนุญาตเจ้า
ครับ
เช่นว่าไปใช้เล่ห์เพทุบายหรือไปใช้ความรุนแรง ใช้หักหานเอาอะไรนั้นก็ผิด
ครับ
แต่ที่สามีภรรยาบางคนเนี่ยนะครับที่ อยู่กินกันอย่างถูกต้องตามปกติเนี่ย เสร็จแล้วอยู่ๆเนี่ยพอมีเรื่องทางในเข้ามาก็คือเรื่องเทพเข้ามาเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะเกิดปัญหาเรื่องของกามตัณหาขึ้นมาทันที
ครับ
เราก็เลยอยากจะนำเสนอในช่วงนี้ว่าคำว่าตัณหาคืออะไร
ครับ
แล้วมันบุกมาจากไหน
ครับ
มันไม่ได้บุกมาเฉพาะแค่ในสังขารเราเนี่ยนะ
ครับ
มันบุกมาตั้งแต่ภพก่อนก่อนที่จะมาเป็นชาตินี้
บุกมาโดยตลอด
บุกมาเป็นรู้กี่ภพ
ครับ
นะครับถ้าเกิดสมมติว่าในกอมีการเกิดมาแล้ว10ภพ10ภพนะฮะ สมมติว่ากามตัณหาที่สะสมมาเนี่ย กามภพที่สะสมมาก็10 เท่าถูกไหมครับถ้าเกิดมา100
ครับ
ชาติ แต่มันไม่ใช่หมายความว่า100 ชาติ10 ชาติเนี่ยกามตัณหาจะมีเท่าเท่ากันเพราะบางทีบางชาติเขาก็ ละลดปลดปลงในกิเลสตัณหาเนี่ยลงไปจนเหลือเบาบางแล้ว เป็นภพเป็นชาติที่เกิดมาจากกามภพในลักษณะที่ไม่รุนแรง
คือบางชาติก็มากบางชาติก็น้อย
บางชาติมาเคลียร์กัน
ครับบางชาติก็ถอยหลังด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ
ครับ
บางคนเนี่ยบำเพ็ญเพียรภาวนาจนกระทั่งได้โสดาบันแล้ว
ครับ ครับ
ละสังโยชน์ไปได้3 ข้อแล้ว
ครับ
ได้สกิทาคาแล้วละสังโยชน์ไปได้5
ครับ
ข้อแล้ว
ครับ
บางคนอาจจะสูงกว่านั้นแต่ยังเหลือเศษของกรรมก็คือกามตัณหาเนี่ย
ครับ ครับ
กามภพยังไม่หมดก็ต้องมาเกิด
ครับ
ถูกไหมครับเพราะยังละสังโยชน์เนี่ยคือสิ่ง
ครับ ยังไม่ครบ
เหนี่ยวรัดลึงใจเนี่ยยังไม่ครบ10 ข้อ
ครับ
ก็ยังไงก็ต้องมาเกิด
ครับ
ถูกไหมครับนั้นตรงนี้ถ้าคนมีองค์มีเทพเนี่ยเข้าใจให้ดีเนี่ย เมื่อเทพมาลงองค์มาเข้าเจ้ามาประทับเนี่ยให้เข้าใจคำว่ากามภพ นำมาเกิดให้เกิดกามตัณหาแล้วตัณหาตัวนี้มันบุกมาเนี่ยเราจะวางอัตตาคือตัวเราเนี่ย
ครับ ครับ
ท่าทีต่อตัวตัณหาตัวนี้อย่างไร
อืม
แหมผมก็เลยนำซะเยอะแยะเลย
ครับ
เวลาก็ใกล้จะหมดอาจารย์หมอคงต้องสรุปนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
เหลือ 2-3 นาทีเท่านั้นครับ
มันเป็นเรื่องของประเด็นเลยนะครับอาจารย์
ครับ
นะครับ เปรียบเหมือนกับว่าตัณหาบุกเนี่ยเหมือนกับถ้าเป็นรถยนต์ก็คงเครื่องแรง
ครับ
นะครับเครื่องแรงถ้าบางคนเนี่ยจะปล่อยไปตามตัณหาคงจะเบิ้ลเครื่องตลอด
มัน ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ามีเบรกไม่ดี
ครับ
นะครับมันก็ทั้งเครื่องแรงเบิ้ลเครื่องแล้วก็ควบคุมไม่ดีเนี่ย
ครับ
มันก็ก่อความเสียหายได้มาก
ครับ
นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเบรกดีนะครับรู้จักยับยั้งชั่งใจนะครับเครื่องแรงมันก็ยังแรงอยู่กับที่ นะครับ
ครับ
แล้วก็ขับได้อย่าง smooth นะครับก็คือขับได้อย่างแบบ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยไม่เกิดอุบัติเหตุไม่อะไรต่างๆแต่ว่าทั้งๆที่เครื่องยังแรงอยู่นะครับ
ครับ
มันก็คือความเกี่ยวเนื่องระหว่างในเรื่องของทั้งตัณหาและอัตตาก็คือหมายความว่า ต้องรู้จักการใช้รู้จักตัวเองนะครับแล้วก็รู้จักว่าจะจัดการในชีวิตเรื่องนี้ยังไง
ครับ ครับแล้วก็พยายามจะต้องเน้นนะฮะ
นะครับ ครับ
ว่าตัวตัณหา มันไปเกี่ยวข้องอะไรกับชาติก่อนภพก่อน
ครับ
อัตตา ชาตินี้ตัวเราของเราตัวกูของกูเนี่ยจะวางท่าทีอย่างไร
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของทางใน
ครับ
แล้วคนที่มีทางในแล้วกลัว เรื่องของการที่จะต้องทำหน้าที่เป็นสามีที่ดีเป็นภรรยาที่ดีบางคนนี่แยกเตียงนอนกันไปแยกบ้านกันไปแยก
ครับ ครับ ครับ
สถานที่กันไปซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย
โดยเข้าใจว่าในการปฏิบัติธรรม
ครับเนี่ยคือปัญหาใหญ่ที่เราขอเสี่ยงอธิบายนะครับซึ่งการอธิบายเนี่ยผมรู้ว่าเสี่ยง
ครับ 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 ครับ
นะครับผู้เฒ่าผู้แก่บางคนไม่เข้าใจนี่เลิกเป็นแฟนรายการญาณทัศนะตั้งแต่นี้ต่อไปละ
<laughs> ครับ
ไม่เอาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งนะครับฟังเราต่อไปแล้วท่านจะเข้าใจในเหตุผลนะครับครับงั้นวันนี้เราก็คงจะ
ครับ
เตรียมกราบลาท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
เน้นย้ำไว้อีกนิดนะครับว่าเราเสนอคำว่า ตัณหาบวกอัตตาวิท เพื่อไม่ให้ผิดพลาดจากพรหมลิขิต
ครับ
แต่คำว่าไม่ให้ผิดพลาดจากพรหมลิขิตนั้นไม่ใช่หมายความว่าไม่ยอมรับคำว่าตัณหา
ครับ
เราต้องยอมรับแล้วต้องเข้าใจอัตตา
ครับ
ที่จะเข้าไปปรับตัณหา
ครับ
แล้วก็เราจะไม่พลาดจากการดูแลของพระพรหมนะครับ
ครับ
วันนี้กลับลาท่านผู้ชมก่อนนะครับครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ
เกินเกณฑ์เกณฑ์เกินกฎ เกณฑ์เกินกรรมกรรมเกินเกณฑ์กรรมเกินกฎ กฎเกินกรรม กฎเกณฑ์กรรมเกินกรรมกรรมกรรมเก็บกฎ27 ตัวกอ ขอจงจำไว้ ใส่ใจใฝ่เรียน รู้กฎ แห่งกรรม พ้นความชอกช้ำระกำรู้เท่าทันกรรมน้อมนำสุขเอ่ย